อ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้วันนี้มาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีเคล็ดลับมาบอกอีกแล้วเนี่ยนะคะ สปานะคะ สปาหลังสองตัวนี้ วันนี้มาเจอคุณหมอคุณหมอส่องหน่อยคุณหมอเต็มคุณหมอเต็มส่องหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่หมอเต็ม อันนี้เจ๊หมอเดี๋ยวก่อนอันหน้าก่อน
อะไร
ลูกค้าที่พิเศษอันหน้าก่อน สวยไหมคะลูกค้าคนนี้ โอเค
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ สวยจัง
สวย
นะคะ
สวยไม่สั่ง
ใช่สวยไม่สั่งทีนี้เราก็มาดูนะคะ วิธีนวดสปา คุณได้ซื้อของเราไปแล้วนะคะ คุณซื้อขวดนี้ไปแล้วนะคะ นี่คือ สปา ขอโทษค่ะ น้ำมันนะคะน้ำมันนวดสปา ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณหมอนี่ลงนะคุณหมอลงนี่เราใส่ขวดมาแล้วเนี่ยลงแล้วนะลงยัง ลงสปาแล้วยัง โอเคค่ะ
ลงแล้วค่ะ
นี่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวสเปรย์ฉีด เอาละค่ะ ลงแล้วก็ลูบเลยนะฮะดูคุณหมอนะฮะสไตล์นี้นะฮะเป็นการ นวดสปาแบบเราทำเองที่บ้านนะคะ จะสังเกตได้เลยว่า หนึ่งเนี่ยคุณหมอก็จะเอามือลงเห็นไหมฮะสองข้างแล้วทีนี้ลูบส่วนที่เกินเกินเกินนะคะ ไปที่ไหล่เลยนะคะ แล้วมาที่เอวนะคะ น้ำมันนี่จะลงทั่วก่อนนะคะ ที่ไหล่ที่เอวนะแล้วก็ ข้างหลังสองข้างเลยนะคะ แล้วตาม step ของคุณหมอก็คือว่าเขาจะมี step ของเขานะคะ ลงไปด้านข้างแล้วก็ฝ่ามือ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อ ช่วยเรื่องไขสันหลังนะคะ ไขสันหลังลูกค้าคนนี้ นางแบบเนี่ยตรงมากเลยนะคะเขาไม่มีปัญหาเรื่องไขสันหลัง เพราะนั้นเนี่ยแต่ก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้างตัวเนี่ยสปาที่จะช่วยได้นะคะ สปาหลังนะคะ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะคะ
ไปไหนกัน
สปาหลังนะคะ พอคุณสปาเสร็จปั๊บเนี่ยคุณสปาไปเรื่อยๆเราทำสัก20นาทีก็พอนะคะ อันนี้ดิฉันทดลองให้ดูนะคะอันนี้ค่ะคุณหมอขาถึงไหนแล้วคะ คุณหมอจะนวดก้านคอยังคะ
ถึง กำลังค่ะ
เนี่ยไหล่นะคะเขาจะนวดไหล่แล้วนะจับไหล่แล้วนะคะ อันนี้สปาที่ไหล่เพื่ออะไรนะคะ เลือดลมนี้จะหมุนเวียนสองข้างเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการ สปาหลังเพื่อให้เลือดลมเดินใช่ไหมคะคุณหมอ
ผ่อนคลายค่ะและลมดี
ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย
รีดเส้นด้วยค่ะ
คุณหมอพูดดังๆหน่อยสิคะยังไงนะคะ
รีดเส้นด้วยค่ะ อันนี้
รีดเส้นนะคุณหมอบอกนะคะรีดเส้นเพื่อ เพื่ออะไรนะคะคุณหมอ
ให้สุขภาพดี เลือดลมหมุนเวียน
สุขภาพดี เลือดลมหมุนเวียนดี นะแล้วเดี๋ยวจะผิวพรรณดีด้วย นะคะ อันนี้คุณอยู่ที่บ้านนะสามารถที่ว่าจะนวดเองโดยที่ว่า เรานุ่ง กางเกงในตัวเดียวก็พอนะคะแล้วก็ผ้าขนหนูปิดนะคะถ้าอยู่บ้านนะคะแล้วนวดตั้งแต่ข้างบนลงไปยันฝ่าเท้าเลยนะคะอันนี้นะสปาให้หมดทั้งตัวเลยนะคะแต่นี่เรามาให้ดูก็ ทำแบบ วิธีครึ่งท่อนก่อนนะคุณหมอเนาะ แค่นี้นะเพราะนางแบบแก้ไม่ได้นะคะก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะทีนี้คุณหมออธิบายหน่อยสิคะ ว่าพออันนี้เสร็จแล้วดิฉันส่งผ้าให้ค่ะเช็ดเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถจะซับน้ำมันออกนะผ้านี่ชุบน้ำหมาดๆแต่นี่ดิฉันไม่ได้ชุบมานะ เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูก่อนนะคะแล้วทีนี้ก็ เอาครีมตัวนี้ครีมลงเลยนะคะ น้องขาหันมาทางนี้ค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ อันนี้ครีมตัวนี้เพื่อ นะเราน้ำมันเปิดรูขุมขนแล้วใช่ไหมฮะปิดรูขุมขนเราครีมลงเลยนะคะ ครีมอยู่ไหนคะ นี่ค่ะนะคะ ครีมลงเลยนะคะคุณหมอ เดี๋ยวนะคะถ่ายหลังไว้ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ คงเลยนะคะ เนี่ยค่ะครีมตัวนี้นะคะ น้องถ่ายมาใหม่เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะแล้วสปาทางโน้นนะคะเนี่ยลงไปแล้วนะคะ ลงทีนี้นวดครีมไปเลยนะคะ นวดเพื่อ อันนี้ช่วยปิดรูขุมขนนะคะ โอเคไหมคะคุณหมอ
บำรุงผิวให้สวยงาม
คุณลูกค้าโอเคไหมคะคุณลูกค้า
โอเคค่ะ
คุณหมอค่ะคุณหมอค่ะขอผ้ามา เชิญเลยค่ะคุณหมอเอาลงไปเลยนะคะ ลงไป ได้ไหมคะผ่อนคลายไหมคะคุณลูกค้า
ผ่อนค่ะ
ทีนี้มันนี่เลยนะคะโอเคแล้วนะคะมาที่ดิฉันจะก็ขอบอกว่าวันนี้นะคะสปาชุดนี้นะคะ มาแล้วนะคะจริงๆซื้อ1แถม1เนี่ยตัวนี้มันก็179 บาทใช่ไหมคะทีเนี้ยเราแถมสปา ตัวครีมให้นะคะอันนี้มัสซาจใช่ไหมตัวนวดแล้วก็แถมตัวครีมให้เนี่ยนะคะมี UV ด้วยนะคะตัวนี้นะคะมี UV กันแดดนะคะ ทาให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ลงครีมตัวนี้ทำไมคุณทาได้ส้นเท้าแตกเลยทาได้หมดเลยนะคะทั้งตัวเลยนะคะอันนี้รับรองได้ว่าใช้แล้วคุ้มค่าจริงๆนะคะ ครึ่งกิโลเนี่ย199ดิฉันก็ว่าถูกแล้วนะคะ
500 กรัม
ยังให้ตัวนี้เลยนะคะ นะ500 กรัมนะคะ ยังให้ตัวนี้มาอีกนะคะ ลองดูสิคะ และคุณจะบอกว่า มีอีกไหมคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ